เรามาทำบุญเข้า
พามาเลาะตลาดบ้านนอกอีสาน
เราได้มากมาย
เต็มเลยว่าคน
ที่พวกเราได้ร่วมบริจาคร่วมดูแล ท่านใดร่วมบุญขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสโมสรวัดตรงนี้
ตลาดชุมชน
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ตลาดน้ำบ้านนอกต่างจังหวัด
ปากกลางด้วย
เต็มเลยพี่น้องคน โอ้ พริก พริกขิง โอ้สายไหมกัน
คุณศรีงาม 30,000 บาท
หมักนัดบักนัดสับปะรด
คุณชาวลิตคุณเอกคุณจรา
นี่
คุณ
ท้าวเวสสุวรรณ
200กราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญ
ตลาด เต็ม
แถวจำปาสีพร้อมครอบครัว200 บาท
โอ้ ลูกอะไร
ร้อยตรีสุวัฒน์คุณมณีวันสิทธิปัจจยากูลพร้อมครอบครัว200
มะระขี้นก
บาท
มะระ
ร้อยตรีสุวัฒน์คุณมณีวันสิทธิปัจจยากูล นะที่พวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนได้ทำบุญอุทิศไปให้ เราทำบุญร่วมกันกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญ กับทุกครอบครัวร้อยตรีสุวัฒน์คุณ
โอ้ทุกอย่าง20 บาท
พร้อมครอบครัว
ร้านค้าทั้งหมด
คุณแจ๋วจำปาสีพร้อมครอบครัว200 บาทอบตประชาสมัคร
มะระถูกใจครับ ปลาพี่น้องปลาคอ ปลาหลายกันเด้อที่ยมจับยมยับเลยวะ โอ้ยมีหอดเป็ดด้วยทั้งหมด กาบกาบกาบมีเป็ดกาบกาบลงเล่นน้ำ เป็ดไข่
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับคุณสวิทย์กิ่งนิ่มนวลพร้อมครอบครัว 200 บาท
เออ เอาไว้ครับสวัสดีแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมาเบิ่งเป็ดบรรยากาศเป็ด
ครอบครัว 200 บาท คุณพงศ์คุณ
เลี้ยงเป็ดไข่อยู่บ้านนอก
ศรี301